สวัสดีค่ะจะเล่าประวัติ สุนารี ราชสีมา นักร้องลูกทุ่งเมืองโคราช ประวัติเริ่มแรก สุนารี ราชสีมามีชื่อจริงว่าทิมสอนนา สำหรับชื่อเล่นชื่อว่าแหลม หรือว่าสุค่ะ โดยสุนารีเกิดเมื่อวันที่ 16 มีนาคม พ.ศ. 2511 สำหรับด้านครอบครัว คุณสุนารีก็มีคุณพ่อชื่อว่าคุณพ่อเทียม สอนนา และคุณแม่ยมสอนนา ซึ่งท่านทั้งสองก็ได้จากไปแล้วนะคะ สำหรับด้านพี่น้อง คุณสุนารีก็มีพี่น้องทั้งหมด 9 คนค่ะ เป็นชาย 3 คน เป็นหญิง 6 คน โดยคุณสุนารีก็เป็นลูกคนที่ 8 ค่ะ สำหรับอาชีพดั้งเดิมของครอบครัวก็มีอาชีพเป็นชาวนานะคะ สำหรับบ้านเกิดเดิมก็จะเป็นชาวอำเภอโนนไทย ซึ่งปัจจุบันก็คืออำเภอพระทองคำ จังหวัดนครราชสีมา และคุณสุนารีก็จบการศึกษาระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 จากโรงเรียนบ้านทำนบพัฒนา จังหวัดนครราชสีมาค่ะ สำหรับด้านความรัก สุนารีราชสีมาเคยแต่งงานกับนายพานุมาตร อังกินัน หรือผู้ใหญ่เตาะ ทั้งคู่มีลูกชายด้วยกัน2คนค่ะ ก็คือน้องฮีโร่และน้องอาเธอร์ ซึ่งหนุ่มน้อยทั้งสองคนก็หล่อเหลาและน่ารักนะคะ แต่ต่อมาภายหลัง สุนารีก็ทราบว่าสามีของเธอมีภรรยาอยู่แล้ว สุนารีก็จึงขอตัดสินใจหย่ากับสามีค่ะ เพื่อเป็นการแลกเปลี่ยนให้ลูกชายทั้งสองคนมาอยู่กับคุณสุนารีค่ะ ในช่วงนั้นคุณสุนารีรู้สึกว่าชีวิตแสนจะระทม และชีวิตก็รู้สึกเศร้ามาก จึงได้เขียนหนังสือพ็อกเก็ตบุ๊กชื่อว่ามือถือไมค์ใจร้องไห้ ต่อจากนั้นสุนารีก็มีข่าวมีความสัมพันธ์กับเจนศึกศรียานนท์ซึ่งเปิดร้านสักลายที่พัทยา โดยเจนศึกจะทำหน้าที่ขับรถให้กับสุนารีค่ะ ทั้งสองก็มีความสัมพันธ์รักกันนะคะ ต่อมาคุณสุนารีก็ได้ตั้งท้องกับเจนศึกค่ะ แต่ว่าก็น่าเศร้านะคะ คุณสุนารีได้แท้งลูกไปค่ะ ซึ่งตอนนั้นคุณสุนารีก็อายุประมาณ 40 ปีค่ะ แล้วสุดท้ายทั้งคู่ก็จบเส้นทางชีวิตรักกันค่ะ จากนั้นในปีพ.ศ. 2557 คุณสุนารีตอนนั้นก็อายุได้ 46 ปีค่ะ ก็ได้พบกับวาเตอร์หนุ่มจากประเทศเนเธอร์แลนด์ ซึ่งเจอกันในการเที่ยวผับแห่งหนึ่งค่ะ ซึ่งฝ่ายชายก็อายุห่างกว่าสุนารีถึง 20 ปีเลยนะคะ แต่ก็ไม่เป็นอุปสรรคในเรื่องของความรัก และจากนั้นทั้งคู่ก็ตัดสินใจแต่งงานและมาอยู่ร่วมกันค่ะ แต่ชีวิตรักของนักร้องสาวลูกทุ่งชื่อดัง สุนารีกับหนุ่มเนเธอร์แลนด์ก็ต้องจบลงค่ะ ทั้งคู่ก็หย่าและเลิกลากันไปค่ะ เมื่อปีพ.ศ. 2566 ตอนนี้คุณสุนารีก็อยู่กับลูกชาย2คนนะคะ แล้วก็ได้สร้างบ้านที่โคราชค่ะ แล้วคุณสุนารีก็เลี้ยงน้องหมาไว้หลายตัวเลยนะคะ ก็น่ารักมากเลยค่ะ และคุณสุนารีก็ใช้ชีวิตติดดินนะคะ ใช้ชีวิตแบบพอเพียง ปลูกผัก ปลูกเห็ด เลี้ยงปลา แล้วก็เอาไปจำหน่ายค่ะ และคุณสุนารีก็ยังใจดีนะคะ บางวันก็ทำอาหารไปแจกชาวบ้านด้วยค่ะ ซึ่งก็เป็นชีวิตที่เรียบง่ายและมีความสุขมากๆนะคะ ต่อไปก็มาชมประวัติการเป็นนักร้องลูกทุ่งค่ะ ตอนสุนารีอายุได้ 13 ปีก็ได้ตามพี่สาวเข้ามาที่กรุงเทพนะคะ ในช่วงแรกก็ลำบากมากนะคะ สุนารีก็ได้ไปขายส้มตำ ขายของ และทำงานโรงงานเย็บผ้า แล้วก็มาเป็นลูกมือทำอาหาร ก็ได้ค่าแรงแค่วันละ 20 บาทเองค่ะ และด้วยสุนารีชอบร้องเพลงลูกทุ่ง เธอจึงได้เดินสายประกวดร้องเพลงลูกทุ่งค่ะ และสุนารีก็ไปประกวดร้องเพลงในรายการชุมทางคนเด่น โดยเริ่มใช้ชื่อว่าสุนารีราชสีมาค่ะ และสุนารีก็ได้ตำแหน่งรองชนะเลิศ ซึ่งในตอนนั้นสุขสันต์หรรษา หรือจ่าประจวบเสริมสุข นักจัดรายการวิทยุก็ได้ชักชวนเธอให้มาเป็นนักร้องอัดแผ่นเสียงค่ะ และก็ได้เปลี่ยนชื่อเธอเป็นทับทิมนิยมทอง และก็อัดเพลงเพลงแรกนะคะ ชื่อว่าเพลงลาโคราช ซึ่งเป็นเพลงแก้ของน้ำตาหล่นที่โคราช แล้วก็ตามมาด้วยเพลงที่สองก็คือกับโคราช ซึ่งทั้งสองเพลงนี้ก็ยังไม่ประสบความสำเร็จเท่าที่ควรนะคะ และสุนารีก็เคยไปประกวดเวทีตลาดแสงเนตรที่รามอินทรากม.8 ค่ะ ซึ่งตอนนั้นเธอก็ได้ชนะเลิศนะคะ ต่อมาคุณสุนารีก็ได้พบกับครูชนทีทานทองค่ะ ก็ได้ชักชวนให้มาอยู่ในสังกัดของชัวโอริโอ และครูชลธีก็ได้ให้สุนารีกลับมาใช้ชื่อว่าสุนารีราชสีมาค่ะ และสุนารีก็ได้ออกอัลบั้มมือถือไมค์ไฟสองหน้า แต่เพลงโปรโมทนี้ก็ยังไม่ดังสุดท้ายก็มีการโปรโมทเพลง กลับไปถามเมียดูก่อน ซึ่งเพลงนี้ได้ผลตอบรับดีมากค่ะ และเพลงที่ทำให้สุนารีราชสีมาโด่งดังมากเลยนะคะ ก็คือเพลงกราบเท้าย่าโมค่ะ แล้วก็ตามมาด้วยเพลงสุดท้ายที่กรุงเทพ ซึ่งทำให้ชื่อเสียงของสุนารีราชสีมามีชื่อเสียงโด่งดังไปทั่วประเทศเลยนะคะ ซึ่งเพลงที่โด่งดังส่วนใหญ่ก็จะเป็นแนวเพลงช้านะคะ แต่ก็มีเพลงที่โด่งดังเป็นแนวสนุกๆนะคะ ก็คือเพลงมอเตอร์ไซค์นุ่งสั้นค่ะ ซึ่งคุณสุนารีราชสีมาก็ออกเพลงมาหลายอัลบั้มเลยนะคะ ปัจจุบันคุณสุนารีก็มาเป็นกรรมการตัดสินประกวดร้องเพลงลูกทุ่งในรายการทีวีต่างๆนะคะ แล้วก็บางครั้งก็มาร้องเพลงในกรณีพิเศษบ้างค่ะ ต่อไปก็มาชมตัวอย่างเพลงของคุณสุนารีราชสีมาค่ะ